สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ด่วน ชัยพลส่งขันหมากสู่ขอแต่งทนายรัชพลเข้าร่วมดีมทีม ทำคดีน้องชมพู่ร่วมกับทนายตั้มและทนายพี่กุนเชียงวงเล็บอาคมคงสวัสดิ์ รับรองชุดนี้ทนายดีมีค่าสูงถึงหลักล้านฮ่าฮ่าเสร็จพิธีแต่งขอเชิญรับฟังทนายรัชพลไลฟ์แถลงรายละเอียดในคดีฟังสายตรงจากทนายล้านแล้วจ้า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าคนละล้าน I feel good ถัดมานะครับบอกว่า Dream Team เยี่ยมมากๆถัดมานะครับบอกว่าขันหมากครับขันหมากครับป้าฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า สุดยอดเลยค่ะป้าส่งกำลังใจรัวๆให้ทีมทนายค่ะถัดมานะครับบอกว่าเชื่อมั่นทีมทนายเอาอยู่ค่ะป้าถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณมากค่ะป้าขอบคุณท่านทนายทุกท่านเห็นแล้วสงสารพวกเขาถ้าเขาไม่ได้ทำผิด ช่วยเรียกร้องความยุติธรรม ให้พวกเขาด้วย แต่ถ้าเขาทำผิดจริงก็น้อมรับถัดมานะครับบอกว่า เชื่อมั่นทีมทนายค่ะถัดมานะครับบอกว่าอ่านรายชื่อทนายที่ทำคดีน้องมะเหมี่ยวแล้วน่ะ พูดได้คำเดียวว่าแข็งปังถัดมานะครับบอกว่า เชื่อมั่นในตัวทนายทุกท่านค่ะป้าดีใจที่ทนายทั้ง3ท่านช่วยดีใจจนจะร้องไห้ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดทีมทนายถัดมานะครับบอกว่าเห็นโพสต์นี้ละใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะทีมทนายสู้ๆถัดมานะครับบอกว่าขอขอบคุณท่านทนายทั้ง3แค่ได้ยินข่าวน่ะน้ำตาก็ไหลเลยถัดมานะครับบอกว่า ตั้มมันร้ายแถมได้พี่กุนเชียงอีกแล้ว กฎหมายแน่นแบบทนายรัชพล3คนรวมกันฝ่ายตรงข้ามมีหนาวถัดมานะครับบอกว่าขันหมากไหมครับป้า ป้าบุหลันน่ะรีบพิมพ์เอ็นดูป้า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไอ้พวกยังอ้างผู้ใหญ่ใจดีช่วยประกันตัวชัยพลสมพรน่ะพอได้แล้วมั้งคะ เขาเช่าประกันจ่ายเงินเองนะคะ ไม่ได้มีใคร ใจดงใจดีที่ไหนเป็นนายประกันให้หรอก นั่นมันอาชีพของคนตีนโรงตีนศาล เขาให้เช่าประกันแล้วก็คิดราคาค่าเช่า ราวๆ 10% ของมูลค่าจริงของหลักประกันที่ทางศาลวางกำหนดไว้ ชัยพลกับสมพรก็จ่ายเงินค่าเช่าประกันหลักทรัพย์นั้นๆในฐานะ ลูกค้า มันเป็นธุรกิจนะ ไม่ใช่ใจดีให้ฟรี เลิกอวดอ้างผู้ใหญ่ใจดีแล้ว ทำให้คนมองสองผัวเมียคู่นี้ว่ามีแต่ FC อุปถัมภ์ อันไหนเขาจ่ายเองก็ให้เกียรติเขาบ้างนั่งไลฟ์ ได้เงินจาก YouTube หน้าก็ไม่เปิดยังแอบอ้างว่าจัดการโน่นจัดการนี่ขยันเคลมความดีไปถึงไหนอยากได้ความดีเอาคลิป ไอซ์ออกมาก่อนไหม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มันจบแล้วครับผู้ใหญ่ใจดีทิพย์ครับถัดมานะครับบอกว่าเบื่อพวกนี้จังพูดเอาดีเข้าตัวพอจับได้ไล่ทันก็ออกมาด่าสาดเทเสีย ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้น่ะเรื่องเข้าสู่กระบวนการศาลแล้วพวกเขาควรหยุดได้แล้วอย่างพร่าไม่เลิกถัดมานะครับบอกว่าพอเรื่องเข้าสู่ชั้นศาลไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี ต่อแล้ว เครียดเอ้าไม่เป็นไรยังตามคดีกล่องดำกันต่อได้ครับทุกคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเมื่อไหร่จะทุบสักทีกล่องดำคดีหลักเขาฟ้องแล้วนะถัดมานะครับบอกว่าไปดูช่องใหญ่ก็มีเยอะแยะมากมายถัดมานะครับบอกว่า ไปไหนก็ไม่กล้าเปิดหน้าน่าสงสารถัดมานะครับบอกว่า เขายังไม่เข็ดคงอยากโดนขุดอีกค่ะป้าถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะป้า ไม่รู้เรื่องก็กล้าพูดกันนะ เปิดหูเปิดตารับฟังข่าวสารดีๆก่อนพูดนะคะผู้ใหญ่ใจดีทิพย์ไม่รู้อยู่ไหนแล้วค่ะความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะวันนี้มีอะไรเตือนสติมาฝากกันว่าค่อยๆคิด อย่าให้อคติ บังตาบังใจเอาเรื่องเมื่อวานมาสอนใจเราพากันเดือดแค้นเรื่องคนจะไปคัดค้านประกันตัวต่างคนต่างจับมือถือลงคลิปกันใหญ่ ทั้งที่อีชั้นก็ติงไว้ว่ามันฉุกละหุกไม่น่าจะเตรียมร่างคำร้องอะไรได้ทัน ก็ไม่ค่อยมีคนฟัง ฟังกันแต่อะไรๆที่ทำให้ร้อนรุ่มใจ แค่มีใคร พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมา ว่าผู้เสียหายจะคัดค้านเท่านั้นเองก็ไฟลุก ไม่มีใครตรวจสอบก่อนว่าใครพิมพ์ ใช่เจ้าตัวหรือไม่หรือพวกชอบสุมไฟ เห็นคนด่ากันแล้วฮา จากนั้นฝ่ายผู้เสียหายก็ขึ้นไลฟ์ กันสนุกอีกฝ่ายก็ฟาดด่ากันสนุก แต่คนถูก เอามาพูดว่าใจยักษ์ใจดำเขาไม่ได้รู้อะไรด้วย ไม่มีการคัดค้านการประกันตัวอย่างที่ว่าอย่างที่ด่ากันไปก่อน เห็นไหมคะว่าทำไมอีชั้นถึงติงไอเรื่องข่าวจาก YouTube ก็เหมือนกัน ว่ากันไปเรื่อยมานั่งสงสัย ว่าทำไม ส่งฟ้องพร้อมกัน บางรายบอกของลุงพลนัด 17 กันยานี่เร่งรัดฟ้องเลยกะกลั่นแกล้งเห็นทนายตั้มไม่มาเลยเอาซะเลยเฮ้ย อะไรมันจะมั่วได้ขนาดนั้น 17 กันยา 9 นาฬิกา นั่นมันนัดพร้อมคดีไม้ของทนายสก.เขา ไม่ใช่คดีชมพู่ ไม่จำข้อมูลให้แม่นยำไม่ตรวจสอบก่อนจะพูดออกไปไฟลามทุ่ง ลำบากคนอื่นต้องมาคอย อธิบายแก้ให้ ทำไมเขา จะ ส่งฟ้องพร้อมกันไม่ได้ ก็มันคดีเดียวกัน มีจำเลย2 คน ส่งพร้อมกันนะดีแล้ว ส่งทีละคนน่ะลำบากทนายต้องเที่ยวไปเที่ยวมา แล้วก็ ไม่ฟังกันเลยว่า เป็นความตกลง3ฝ่ายจำเลยทนายอัยการเขาตกลงกันไม่ได้กลั่นแกล้งเอะอะก็แกล้งแกล้งตอนนี้น่ะถึงศาลแล้ว ถ้ายังหาว่าแกล้งอีกระวังจะเจอละเมิดหมิ่นศาลกันนะคะ ทีนี้น่ะให้จำไว้อย่างนี้ คดีทำร้ายร่างกาย นัดพิจารณา 19-20 ตุลาคดีเกี่ยวกับป่าไม้2คดีนัดพร้อม 17 กันยาส่วนคดีชมพู่นัดพร้อม 22 พฤศจิกาอันหนึ่งพวก FC สายเปย์ก็เพลาๆบ้าง อย่า นิดนึงหน่อยนึงก็โทรไปกดไข่ ดันกันเสียแล้ว คนตกเป็นจำเลยเครียดพอแล้ว ดันกดดันเพิ่มเพราะตัวเองน่ะไม่รู้ประสาเองว่าการนำตัวส่งฟ้องมันไม่ใช่การพิจารณาคดี กลัวจะแพ้คดีทันที เพราะทนายตั้มไม่ได้ไปห้วย นำตัวส่งฟ้องเปรียบได้กับพานักเรียนไปมอบตัวค่ะไม่ใช่วันสอบปลายภาค ยังไม่มีการเบิกความใดๆทั้งสิ้นทนายรัชพล ล้านแล้วจ้า ของเราน่ะ เอาอยู่สบายๆถ้ารักชัยพลกันจริงๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆสติค่ะสติ เอาละลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่การพิสูจน์แล้วเส้นขนนั้นท่านได้แต่ใดมา จดจำแยกคดีไว้จะได้ไม่งงลำดับต่อไปก็จะชกจริงทุกคดีกันเสียที ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สายตรงจากศาลมุกดาหาร ทนายรัชพล ต่อตรงถึงทนายตั้มนัดพร้อมสอบคำให้การสอบพยาน 22 พฤศจิกายน 9 นาฬิกา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เกือบ 3 เดือน ถัดมานะครับบอกว่าสำนวนหนาปึก แถมมีคดีร่นจากโควิดประดังเข้ามา 3 เดือนดีแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อย่าออกฤทธิ์ออกเดชอีกแล้วกัน ถัดมานะครับบอกว่า ป้าคะทำไมลุงโดนประกัน 500,000 ป้า 180,000 คะ ไหนท่านอัยการบอกไม่หนัก หรือเขาแจ้งคดีเพิ่มอะไรยังไงคะ ถัดมานะครับบอกว่าของยายแตนนี่น่ะไม่ค่อยเข้าใจปกติมันควรจะอยู่ที่ 50,000 แต่ มันมีวรรคหนึ่งที่ว่าหากเป็นการทำเพื่ออำพรางคดีจะมีโทษบททวิ ถัดมานะครับบอกว่าป้าถูกข้อหาทิ้งเด็กจนถึงแก่ความตายด้วย ถัดมานะครับบอกว่า ไหนท่านอัยการบอกมีแค่ข้อหาเดียวแบบนี้หลอกกันไหมอะถัดมานะครับบอกว่า เห็นทนายสก.บอกว่าลุงพลต้องประกันตัว 500,000 ป้าแตน 180,000 จริงหรอคะ ป้ายานข้อหาหนักด้วยเขาบอกถัดมานะครับบอกว่ารอทนายรัชพลแถลงก่อนดีกว่าครับเรื่องเงินประกันตัวถัดมานะครับบอกว่าพอดีฟังช่อง YouTube นายประกันโทรบอกมา ว่าลุงเจอข้อหาหนักแบบนี้น่ะป้าเจอแบบนี้ทุกคนก็ตกใจกันหมดก็ได้ฟังแค่นี้ล่ะก็ใจหายเหมือนกันแหละถัดมานะครับบอกว่า ในส่วนประกันตัวยายแตนทนายตั้มให้ความมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะไม่มีพฤติกรรมใดที่จะทำให้จะถูกปฏิเสธขอประกันตัวทำใจเบาๆนะคะอย่าโกรธเคืองใครเลยเขาก็มีสิทธิ์ ไปนะเราก็สู้ไปนะคะถัดมานะครับบอกว่าของลุงพลก็ไม่ผิดคาดแต่ของป้าแตนนี่สิทำไมเยอะจัง